เรื่องเล่าผู้มีฌานโดยไม่รู้ตัว ณ หมู่บ้านเล็กๆ ชื่อบางเรืองธรรม มีชายชราคนหนึ่งชื่อลุงเพียร เป็นชาวสวนธรรมดา ทุกวันหลังจากตักน้ำรดต้นไม้ตอนเช้า ลุงจะนั่งนิ่งใต้ต้นมะม่วงใหญ่ ไม่พูดกับใคร ริมคลองหลังบ้าน ใครเห็นก็ว่าลุงเพียรเพ้อเจ้อนั่งเหม่อทุกวัน แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า ลุงเพียรนั่งสมาธิด้วยวิธีโบราณที่ได้จากหลวงตาเมื่อสมัยหนุ่ม ใจสงบ โลกก็สงบ ชีวิตก็จะพบทางเอง เป็นคำสอนหลวงตา แล้ววันหนึ่ง มีเจ้าของบริษัทก่อสร้างเดินผ่านมาซื้อที่ดินริมคลองแถวนั้น เขาเห็นลุงเพียรนั่งนิ่ง ๆ รู้สึกแปลกใจ แล้วก็เข้าไปนั่งด้วย คุยกันไม่กี่คำ ชายผู้นั้นกลับบ้าน คืนนั้นเขาฝันว่ามีพระแก่ๆมาบอกให้ทำบุญให้ลุงเพียร แล้วชีวิตจะพ้นเคราะห์ เขาทำตาม และจากวันนั้นบริษัทของเขาก็ประมูลงานสำคัญได้ตลอด เขารู้สึกว่าลุงเพียรมีของดีในตัว จึงกลับมาขอให้ลุงเพียรสอนวิธีสงบใจให้พนักงานบริษัท ผู้คนเริ่มแห่กันมาเรียนกับลุงเพียร มีทั้งแม่ค้า ตำรวจ นักเรียน ไปจนถึงนักธุรกิจ ทุกคนที่มาเริ่มมีโชคดีแบบแปลกๆ บางคนรอดจากอุบัติเหตุ บางคนค้าขายดีขึ้น บางคนหายจากโรคที่แพทย์ยังงง คำล่ำลือเกิดขึ้นว่าใครทำสมาธิกับลุงเพียรจะมีฌานคุ้มตัวโดยไม่รู้ตัว แต่ลุงเพียรกลับพูดแค่ว่า กายวาจาใจสงบ สิ่งดีๆ มันก็จะมาเอง จนกระทั่งวันหนึ่ง ชายหนุ่มคนหนึ่งมาขอของดีจากลุงเพียร ลุงเพียรไม่ได้ของใดๆ แต่บอกว่า แค่นั่งนิ่งกับใจตัวเองทุกวันนั่นแหละของดี ชายหนุ่มทำตาม พอครบ 49 วัน เขาได้ลางสังหรณ์บางอย่าง พาครอบครัวหนีออกจากบ้านก่อนน้ำป่าจะถล่ม กลายเป็นข่าวดัง คนเริ่มเรียกลุงเพียรว่า ผู้มีฌานอิทธิฤทธิ์โดยไม่ต้องปลุกเสกใดๆ สาระจากเรื่องนี้ การทำสมาธิบ่อยๆ ก่อให้เกิดฌานหรือพลังภายในที่ค่อยๆสะสม จนเกิดความนิ่ง สติ และปัญญา พลังนั้นอาจกลายเป็นแรงดึงดูดโชคลาภ ความสำเร็จ หรือการป้องกันภัย โดยเราไม่รู้ตัว ไม่ต้องปลุกเสก ไม่ต้องมีของ แค่รู้จักนิ่งกับตัวเอง พลังนั้นก็เกิดขึ้นจริง สิ่งยอดนิยมที่ผู้มีฌานมักจะพบเจอ 1. มีลางสังหรณ์แม่นยำ 2. โชคลาภแบบไม่คาดฝัน เช่น ถูกหวย ซื้อขายกำไรงาม 3. คนรักคนเมตตาเกื้อหนุนโดยไม่ต้องขอ 4. รอดจากเหตุร้ายหรือภัยใกล้ตัวบ่อยครั้ง 5. มีแรงบันดาลใจสร้างสรรค์และจังหวะชีวิตที่ดีๆ เข้ามาเอง